โปรโมชั่น แปด เดือน แปด เดือนนี้ จัดเซตงานสวนมาให้ในงบ เก้าพันสามร้อย สี่ เครื่องแบต สาม ก้อน พร้อมที่ชาร์จ สาม อัน ตัวแรกจะเป็นกรรไกรตัดกิ่งครับ รุ่น สี่ห้าหนึ่ง ใช้งานง่ายเหมาะกับแม่บ้าน แบตเตอรี่ในชุดได้มา สาม ก้อนใส่ตัวไหนก็ได้ ตัวต่อมาเป็นเลื่อยตัดกิ่ง ห้าสามหก ตัวนี้เป็นเลื่อยขนาด หก นิ้วครับ brushless motor ตัวนี้เป็นตัวงานหนักเลยครับ ตัวต่อมาจะเป็นเลื่อยตัดแต่งพุ่ม รุ่น สี่สามหก ใช้งานง่ายครับ กด safety แล้วก็กดใช้ได้เลยแบบนี้ คือชุดนี้เนี่ยแม่บ้านใช้ได้นะ ตัวสุดท้ายเป็นเครื่องตัดหญ้าครับ ปรับองศาคอได้แบบนี้ ตรงกลางตัวเครื่องสามารถใส่ด้ามจับแบบนี้ได้เพิ่มไปอีก แบตเตอรี่ สาม ลูกก็ใส่ไปสิครับ กด safety แล้วก็ทำงานได้เลย ตัวเครื่องก็จะแรงแบบนี้เลยครับ อันนี้ test เครื่องให้ดูนะ ยังไม่ได้ใส่ใบนะครับ safety เนี่ยใช้ได้ทั้งมือขวาและมือซ้ายเลย ตัวใบในชุดที่แถมมาให้จะมีใบวงเดือนแบบนี้ ใบที่สองก็จะเป็นใบมะละกอแบบนี้ ในชุดนี้จะให้ด้ามต่อยาวมาด้วยนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งกรรไกรตัดกิ่ง แล้วก็เลื่อยตัดกิ่งสูงได้เลย ความยาวด้ามอยู่ที่ สี่ เมตรเลยครับ และใครสนใจชุดงานสวนแบบนี้ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้น สนใจจิ้มตะกร้าซ้ายล่างได้เลย